ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้ามันจะถูกไว้เสียบ
ชะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอาก็เป็นเรื่องของไก่
ฮะ อ่า
แต่ว่าไม่ได้ไปดูไก่ที่ไหนคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่ไก่ย่างด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรกับไก่ย่างแต่เป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งที่เขามีความสามารถในการเลียนเสียงไก่ได้เหมือนมากๆขันออกมาเหมือนเสียงไก่เลย
ค่ะ ฮะ เอกอีเอกเอกเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อุ้ย
เอาละส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปนะครับไปดูการจับแมลงกันหน่อยแมงจีซอน
อืม
โอ้โหจับเนี่ยนะไม่ธรรมดาเขาเปิดเสียงเปิดลำโพงมาเลยแล้วบอกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาจับมาจับกัน
ค่ะ เออ ใช่เหรอไม่ใช่
<laughs> เอาจะจับกันแบบไหนไปดูภาพกันหน่อยครับ
ค่ะ
นี่คือเสียงแมลงชนิดหนึ่ง เรียกว่าแมงจีซอน หรือว่าแมงกระชอนนั่นเองครับ ที่เปิดออกลำโพงเสียงดังสนั่นทุ่ง ชาวบ้านในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ใช้เสียงนี้ล่อแมลง โดยไม่ต้องออกแรงเดินย่ำหาให้เสียเวลาเลยครับ จะใช้เครื่องขยายเสียงต่อจากแบตเตอรี่ในรถยนต์ เปิดเสียงดังในเวลากลางคืน พอแมงจีซอนได้ยินก็คิดว่าพวกเดียวกันครับ จะขึ้นจากโคลนที่มุดอยู่ บินเข้าไปหาจุดกำเนิดเสียงนั้นทันที ชาวบ้านก็จับได้อย่างง่ายดาย ส่วนเสียงแมลงต่างๆ ก็ไปค้นหาใน YouTube มีหลากหลายเสียงให้เลือก แล้วแต่ฤดูกาลครับ
ก็มีเสียงเขียดอ่าเสียงแมงอีซ้อนเสียงแมงจักจันเสียงอึ่งเขาค้นหาได้นำ YouTube นะครับ
ครับ
อ่าพอแตะวันหนานี่ที่เป็นอ่าแมงกีซ้อนมันที่มากำลังสิมากัดเข่ากัดหยังเขานี่แม่ช่วงนี้
ครับ
แมงกีซ้อนนี่เป็นส่วนหลายครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นหน้าอื่นล่ะครับหน้าอื่นเราเราจับสัตว์อย่างอื่นไหมครับหน้าอื่นหน้ากบหน้าอะไรต่างๆ
ก็มีเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งนะครับขนาดฝนตกหลายครับ
ครับ
แต่ว่านานี่ก็คือช่วงแมงกีซ้อนกีดีดได้ครับ
แล้ว ครับ ครับแล้วทีนี้เราจับแต่ละวันได้ประมาณกี่กิโลครับถ้านับเป็นกิโลครับ
โอ้สี่หาโลก็ได้อยู่ครับ หรือว่าเป็นสิบโลก็ได้แต่ว่าจุดที่ว่ามันมีหลายครับ
ครับ ก็แล้วทีนี้ไปขายยังไงครับขายเป็นกิโลเท่าไหร่หรือว่าเอาไป
ถ้าถ้าเป็นแมงกีซ้อนก็ประมาณโลละสองร้อยครับ
แมลงชนิดนี้นำไปทำอาหารได้หลายอย่าง เช่นทอด แกง ตำน้ำพริก แล้วแต่ความต้องการ โดยปกติแมงจีซอนจะอาศัยอยู่ในดินที่เป็นโคลนครับ ถ้าหากเป็นช่วงที่ชาวนาหว่านข้าวเพื่อการเพาะปลูก แล้วน้ำในนาเกิดแห้งขอดลง เหลือเพียงโคลนตม แมลงชนิดนี้ก็จะเข้าไปอาศัยอยู่ แล้วก็กัดกินต้นข้าวเสียหาย การล่อแมงจีซอนด้วยเสียง จึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ได้ทั้งอาหาร ได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้กำจัดแมลงศัตรูข้าวในนาด้วย โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีเลยครับ
ตอนนี้เป็นการแสดงความสามารถ
จากร้อยเอ็ดไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับ มีเด็กชายคนหนึ่งที่สามารถเลียนเสียงไก่ได้เหมือนสุดๆ
การเรียนแบบเสียงไก่นะครับ อ้าวไก่ชน
ไปฟังกันเลยครับ
อ้าวไก่แจ้ อ่าไก่พม่า อืมอันนี้ฝึกเองเลยครับหรือเปล่า
เองครับ
อ๋อทำมานานหรือยัง
นอนแล้วตั้งแต่เป็นเด็ก
อ๋อ
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมเหมือนมากเลยใช่ไหมครับเสียงร้องเลียนแบบไก่ขันมีหลากหลายสายพันธุ์ซะด้วยเรียกว่าความสามารถของหนูน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเราไปทำความรู้จักกับเขากันหน่อยดีกว่านั่นก็คือเด็กชายทีปกรณ์ชอบเพราะหรือว่าน้องโอมวัยหกขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์อาศัยอยู่กับคุณยายซึ่งเปิดร้านโชห่วยตรงข้ามกับทางเข้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอมครับ
อันนี้ดื่มทำไมเพื่อ ยังไง
น้องโอมมีความสามารถในการร้องเรียนแบบไก่ขันโดยฝึกฝนเองมาตั้งแต่ยังเล็กแถมยังมีคนชมเสมอว่าเลียนแบบเสียงไก่ขันได้เหมือนจริงๆ
อีกสิเป็นยังไงเสียง อีก อันนี้เสียงอะไร
ไก่แก่
อ๋อแล้วมีคนว่าเหมือนไหมเสียง
เหมือน
อ๋ออ่าลองใหม่สิมีไก่อะไรบ้าง
แต่หนูไปป่าหนูหนูทำเสียงไก่ไก่มาเลย
ไก่มาเลยมันคิดว่าเพื่อน
คิดว่าเพื่อนแหละ
อ๋อ
ความสามารถของน้องโอมสร้างสีสันและก็ความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาซื้อของในร้านได้เป็นอย่างดีครับหากใครอยากเห็นน้องโอมโชว์เสียงร้องเลียนแบบไก่ขันก็สามารถแวะไปทักทายได้ตรงข้ามกับทางเข้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไก่แจ้ มันเหมือนกันหมดเลยนั่น
เสียงไก่เพิ่มมันก็เหมือนกับไก่ชนแหละ
อ่าเสียงไก่ย่าง
ไม่เป็น
<laughs> เอาเสียงไก่ย่างว่ายังไงนะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนั่นมันเพลง
อ้าวเหรอ
เออน้องเขายังรู้เรื่องนะแหมไปแอบแซวขอเสียงไก่ย่างน้องเขาบอกไม่มี
ค่ะ ไม่มี <chuckles> แต่คุณชนะทำเสียงไก่ต้มได้
<laughs> ปุ๊บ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 
<chuckles> อันนั้นน้ำเดือด
อ๋อเหรอโอ้ไก่ต้มมันไม่ร้องแล้ว
เออ ไม่ร้องแล้วมีคุณผู้ชมถามมาว่าน้ำแข็งใสขายที่ไหนขายที่ควนเนียงสงขลานะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมส่งมาว่าอยากไปเที่ยวที่ใต้จังเลยมีของกินอร่อยๆเยอะนะคะเอาล่ะค่ะต่อไปบอกเลยว่าคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงทั้งหลายดูข่าวนี้เอาไว้นะคะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วจังหวัดกำแพงเพชรค่ะเขาผุดไอเดียเก๋ๆสำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการจะตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือว่ามะเร็งเต้านมก็คือว่าไม่ต้องเขินอายอีกต่อไปแล้วให้สวมหน้ากากแบบนี้ค่ะเข้าตรวจเลย
เออ ครับ อืม ครับ ครับ โอ้โฮช่วงนี้
จะได้ไม่ต้องอาย
กระแสหน้ากากกำลังมาแรง
ใช่แต่นี่ไม่ใช่ผู้เข้าประกวดอะไรนะคุณไม่เกี่ยวนะคะอันนี้คือเป็น
<chuckles> ครับ
The Mask Pap Smear ตามโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะที่จะทำให้ผู้เข้ารับการตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็เต้านมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรดสวมหน้ากากแบบนี้ทั้งสีเหลืองสีแดงจนทำให้ดูไม่ออกว่าใครเป็นใครกันแน่นะคะด้านของเจ้าหน้าที่เขาก็จะสวมหน้ากากขนนกให้บริการเช่นเดียวกันนะ ไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะขณะที่ผู้ที่จะเข้ามาตรวจเนี่ยไปพูดคุยกับคุณหมอพอใส่หน้ากากปุ๊บเขาก็จะเริ่มไม่เขิน
ครับ อ๋อ
ไม่เคอะเขินไม่อายนะคะช่วยได้มากจริงๆอ่ะไปฟังกันดูค่ะ
อายุเท่าไหร่นะคะห้าสิบสี่ว่าปกติ ก็ปีต่อๆไปก็จะตรวจก็ได้ไม่ตรวจก็ได้เนาะแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะคุณหมอไม่ต้องตรวจแล้วนะคะหมอก็ต้องตรวจเหมือนกันเนาะจริงๆใส่หน้ากากนี่เป็นไงรู้สึก เขินไหมคะเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะคะ ตรวจปีที่แล้วได้ตรวจกับหมอไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะไปตรวจที่มอนอค่ะ
ไม่ได้ตรวจ อ๋อตรวจที่มอนอก็ก็แบบว่าเป็นเรื่องปกติเนาะของผู้หญิงที่จะต้องอาย
เดี๋ยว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 
ค่ะ
คุณหมอต้องใส่หน้ากากด้วยเหรอ
ก็จะได้ทำให้คนไข้เนี่ยไม่เคอะเขินไงคุณหมอใส่เป็นเพื่อนแบบนี้แต่ว่าหน้ากากคุณหมอจะเป็นหน้ากากขนนกแทน
อ๋อ ครับ
สำหรับโครงการ The Mass Pap Smear นะคะจัดโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกรดเพื่อที่จะให้สตรีที่มีอายุระหว่าง สามสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ ปีในตำบลสระแก้วเนี่ยนะคะมีความกล้าที่จะไปตรวจมากขึ้นซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะประชาชนเนี่ยสนใจเข้ารับบริการกันเป็นจำนวนมากเลย
ครับ
เขาบอกว่าสุภาพสตรีบางท่านเนี่ยเขาเขินอายที่จะต้องไปตรวจภายในตรวจมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกแบบนี้ทีนี้พอใส่หน้ากากแล้วก็จะได้ไม่รู้ว่าเป็นใครก็จะกลับบ้านกับลูกคนอื่นไป
อา ครับ ไม่เกี่ยว
<laughs>
ตอนกลับก็ถอดหน้ากากออกสิจะได้จำกันได้
อ๋อ ลูกก็จูงกลับบ้านไปจูงเสร็จถอดมาไม่ใช่แม่
<chuckles> เดี๋ยวจะ พา เดี๋ยวจะพาผิดตัวกลับบ้าน ปะโถเอ๊ย เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
ถอดก่อนเนาะ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ไลน์มาพูดคุยกับเรา
ค่ะ
ร่วมกันจัดรายการสนุกสนานเฮฮากันไปกับเราแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ ประชาสัมพันธ์กันหน่อย
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าเวลานั้น
วันอาทิตย์หน้า อืม
ก็ยังคงมีการปรับเปลี่ยนเหมือนเดิมมาในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง
ใช่ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ก็หลังจากที่จบการแข่งขันวอลเลย์บอลก็ติดตามกันดูยาวๆเลยนะคะมีรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์แบบนี้แล้วก็มีเรื่องของกินอร่อยๆสถานที่แปลกๆมานำเสนอคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ
ครับ ย้ำกันนะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยเจอกัน สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากจบวอลเลย์บอลไปเชียร์ทีมชาติไทยกัน แล้วก็มาดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์ ส่วนในวันธรรมดาติดตามก็ได้ตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
ค่ะ
ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกานะครับ เจอกับเราสองคนแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือน้องนิวนาว
ใช
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
่ หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ